อายุและขนาดของอวกาศถูกเขียนขึ้นโดยแสง ความงดงามของธรรมชาติและแก่นแท้แห่งดวงดาว กฎแห่งอวกาศและเวลา มีบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้มาโดยตลอด สิ่งที่เราไม่เห็น จนกว่าเราจะคิดค้นวิธีการมองเห็นที่มีประสิทธิภาพยิ่งกว่านี้ ทุกเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นล้วนแล้วแต่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบ นักคิดและนักเขียนหลายคนจากต่างเวลาและสถานที่ นักปรัชญาชาวจีนโบราณ พ่อมดผู้สร้างความประหลาดใจให้กับกาลิบแห่งอิรักในศตวรรษที่ 11 และเด็กกำพร้าชาวเยอรมันที่ยากจนถูกกดขี่ข่มเหงโดยเจ้านายที่โหดเหี้ยม พวกเขาเหล่านี้ทำให้เราเข้าใกล้กับความลับของสิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในแสง นักปรัชญาแห่งแสง ย้อนกลับไปในประเทศจีนเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้ว นักปรัชญานามว่าม่อจื๊อ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกับชื่อนี้ ส่วนมากชื่อนักปรัชญาชาวจีนที่หลายคนคุ้นหูกันเป็นอย่างดีก็คือคงจื๊อ อย่างไรก็ตามม่อจื๊อก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญของคงจื๊อ แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ เขาค้นพบว่าแสงนั้นสามารถฉายเป็นภาพได้ หากเราสร้างห้องมืดทึบแล้วเจาะรูให้แสงลอดผ่าน นั่นคือคำอธิบายของกล้องตัวแรกที่ชื่อกล้องทาบเงา ซึ่งเป็นต้นแบบของกล้องทั้งหมด รวมทั้งการฉายภาพก็ด้วย ด้วยการเล่นกลของแสงทำให้เกิดเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกขึ้น หากได้อ่านงานเขียนของเขาจะพบกับความน่าตื่นเต้นของยุคบุกเบิกวิทยาศาสตร์ งานเขียนของม่อจื๊อมีอายุมากกว่า 1,000 ปีมาแล้ว แต่ผลงานที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนั้นเป็นเพียงส่วนน้อย หนึ่งในบทหนังสือที่สำคัญที่ชื่อว่า เผชิญหน้าต่อโชคชะตา ได้อธิบายการระบุเกณฑ์ 3 ประการสำหรับการตัดสินทฤษฎีเอาไว้ดังนี้ 1. ตั้งคำถามอย่างง่าย หรือตั้งสมมติฐาน 2. ตรวจสอบความเป็นไปได้ 3. ตรวจสอบว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้คนหรือไม่ เกณฑ์ตัดสินทฤษฎีทั้ง 3 ข้อที่ว่านี้เป็นการอธิบายการทำงานอย่างง่ายๆของกระบวนการคิดค้นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ และสามารถปรับใช้ได้กับการทำงานอื่นจนถึงในทุกวันนี้ แม้ว่าม่อจือจะตายไปแล้ว แต่งานเขียนของเขายังคงเป็นที่นิยม แต่ไม่กี่ร้อยปีต่อมาจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิคนแรกก็ได้ใช้อำนาจเข้ายึดและรวบรวมแผ่นดินจนกลายเป็นจีนอย่างที่เรารู้จัก จินซีฮ่องเต้ไม่เพียงแต่ยึดครองแผ่นดินด้วยกำลัง แต่ยังจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น โดยอนุญาตให้มีงานเขียนแค่เกี่ยวกับศาสนาเท่านั้น และนั่นก็เป็นเหตุทำให้หนังสือแนวปรัชญาของสำนักต่างๆถูกเผาทำลายไป รวมถึงงานเขียนของคงจื้อและม่อจื้อก็ด้วย หรือแม้แต่นักวิชาการในยุคนั้นที่มาต่อต้านหรือขัดขวาง พวกเขาก็จะถูกฝังทั้งเป็น วิทยาศาสตร์ต้องการแสดงออกได้อย่างอิสระและแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างเปิดเผย จินซีฮ่องเต้ก็เหมือนกับผลกระทบอื่นๆที่เกิดขึ้นคู่กับการพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์แต่ต่างกันเพียงแค่สถานที่และเวลา เมื่อแนวคิดของม่อจื๊อไม่ถูกส่งต่อ นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ความรู้ด้านแสงไม่ได้รับการต่อยอดหลังจากยุคของเขาความรู้เกี่ยวกับแสงก็ไม่ถูกพัฒนาขึ้นอีกเลยจนกระทั่งเมื่อราวๆ 1,000 ปีที่แล้ว พ่อมดแห่งแสง ไปยังศตวรรษที่ 11 ในเมืองบัสลาประเทศอิรัก ในยุคนั้นอิรักคือศูนย์กลางของการศึกษาที่มีการรวบรวมความรู้มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก กาลิบส่งนักการทูตออกไปเพื่อค้นหาหนังสือต่างๆมารวมไว้แทนที่จะเผาทำลาย ในยุคนั้นผู้มีความรู้จากหลากหลายสาขาต่างถูกเชิญไปเพื่อไปแลกเปลี่ยนความรู้กันที่ประเทศอิรัก และกาลิบก็ยังได้ออกทุนในการแปลหนังสือเพื่อที่จะเก็บความรู้นั้นเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาอีกด้วย นั่นเป็นที่มาของตัวเลขที่เราใช้กันในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นพีชคณิตหรืออัลกอริทึม รวมถึงแนวคิดเรื่องศูนย์ก็ล้วนแล้วแต่มาจากนักวิชาการอาหรับเหล่านี้ที่ได้รวบรวมมาไว้ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วยจุดประกายแสงดวงใหญ่ให้กับวงการวิทยาศาสตร์ในเวลาต่อมา ด้วยเหตุนั้นเองทำให้อาซันอิบอัลฮาเซนตั้งคำถามว่า เรามองเห็นได้อย่างไร ซึ่งคำตอบในยุคนั้นมีทฤษฎีมาก่อนแล้วว่าที่เราสามารถมองเห็นได้ก็เพราะมีรังสีออกมาจากดวงตาแล้วเดินทางไปกระทบกับวัตถุก่อนที่จะสะท้อนกลับมายังดวงตาอีกที แต่อัลฮาเซนไม่เชื่ออย่างนั้นเพราะระยะห่างของดวงดาวนั้นอยู่ห่างไกลเกินกว่าที่รังสีจากดวงตาจะเดินทางไปถึงและสะท้อนกลับมาฉายภาพที่ตาได้ในชั่วพริบตา ในยุคนั้นซึ่งถือเป็นยุคทองของวิทยาศาสตร์ในโลกอิสลาม อัลฮาเซนได้นำเสนอทฤษฎีของตนต่อหน้าเหล่านักวิชาการท่านอื่น ว่าการที่เรามองเห็นเป็นเพราะแสงกระทบกับวัตถุก่อนที่จะฉายไปยังดวงตา ในตอนแรกนักวิชาการหลายคนต่างหัวเราะกับทฤษฎีของอัลฮาเซนเพราะพวกเขายังยึดติดกับความเชื่อเดิมๆขณะเดียวกันทฤษฎีของอัลฮาเซนก็เป็นเพียงแนวคิดที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ในเวลานั้น ต่อมาเขาถูกเชิญไปออกแบบเขื่อนกั้นที่แม่น้ำไนล์เพื่อป้องกันน้ำท่วมแต่เขาล้มเหลวทำให้เขาถูกคุมตัวเป็นเวลานานกว่า10 ปี ระหว่างถูกคุมขังอยู่ในห้องมืดเขาสังเกตเห็นลำแสงเล็กๆลอดผ่านเข้ามาและไปกระทบกับผนังห้องอีกด้านหนึ่งจนฉายเป็นภาพของพีระมิดและดวงจันทร์กลับหัว หลังจากพิจารณาอยู่พักหนึ่ง เขาก็ตระหนักได้ว่า แสงเดินทางเป็นเส้นตรงเหมือนกับกลไกของกล้องทาบเงาที่ม่อจือได้เคยสร้างเอาไว้เมื่อเกือบพันปีก่อนหน้าเขา จากนั้นอัลฮาเซนจึงแสดงสิ่งที่เขาค้นพบ และไปอธิบายให้กับกาลิบด้วยการทดลองอย่างง่าย เขาได้เจาะรูเล็กๆที่เต็นท์เพื่อเห็นว่าแสงสามารถผ่านและฉายลงมาเป็นภาพกลับหัวได้ ทำให้กาลิบตกตะลึงกับเวทมนต์ที่เกิดขึ้นจากแสงนี้เป็นอย่างมาก หากการเรียนรู้ความถูกต้องคือเป้าหมายของนักวิทยาศาสตร์ เช่นนั้นเขาก็ต้องเป็นศัตรูกับหนังสือทุกเล่มที่อ่าน กล่าวโดยอัลฮาเซน คำคมนี้สื่อเห็นว่าความรู้ในหนังสือไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดหรือตลอดไป เพราะข้อมูลสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ เมื่อมีข้อมูลใหม่ที่ถูกต้องมาแทนที่ และนั่นคือวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ การเป็นปฏิปักษ์กับความรู้ของคนโบราณของอัลฮาเซน นั้นเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของวิทยาศาสตร์ และการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับแสง ข้อสรุปที่ได้จากอัลฮาเซนในเรื่องของแสงนี้ก็คือ เมื่อรูรับแสงเล็กลงอยู่ในระดับที่พอเหมาะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ภาพฉายนั้นมีความคมชัดมากขึ้น และอีกประมาณ 600 ปีต่อมา กาลิเลโอก็ได้พัฒนากล้องโทรทัศน์เฉพาะขึ้นมา เพื่อส่องไปยังท้องฟ้ายามค่ำ และต่อมากล้องโทรทัศน์ก็ได้ถูกพัฒนาจนมีเลนส์ที่ใหญ่ขึ้น ทำให้ส่องไปได้ไกลขึ้นและชัดกว่าเดิม ขนาดของฐานตั้งและขนาดของกล้องโทรทัศน์ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นกล้องหอดูดาวในเวลาต่อมา ทุกวันนี้เราได้พัฒนาเทคโนโลยีการดูดาวด้วยกล้องโทรทัศน์ไปไกล จนกระทั่งเราได้ส่งมันออกไปสู่อวกาศอย่างเช่นกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ และเร็วๆนี้ก็คือกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ แสงคืออะไรกันแน่ นอกจากแสงจะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตแล้ว มันยังเป็นสิ่งที่ไปได้เร็วที่สุดในเอกภพอีกด้วย อนุภาคพื้นฐานของแสงก็คือโฟตอน นับตั้งแต่ที่มันเกิดขึ้นมา ทันใดนั้นมันก็เดินทางออกมาจากอะตอมด้วยความเร็วแสงแล้ว ด้วยการเร่งที่เหลือเชื่อมาก จากความเร็วศูนย์กลายเป็นความเร็วแสงทันที ด้วยคุณสมบัติเฉพาะนี้ทำให้ไม่มีอะไรจะตามความเร็วของมันได้ และนักวิทยาศาสตร์ก็เคยพยายามทดลองมาแล้ว พวกเขาพบว่ายิ่งเร่งให้วัตถุเร็วขึ้นแค่ไหน พวกเขาก็จะต้องใช้พลังงานมากขึ้นเท่านั้น และขณะเดียวกันวัตถุก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ขณะเร่ง จนไปถึงจุดที่ไม่อาจเร่งได้อีกต่อไป กฎฟิสิกส์ของความเร็วแสงนั้นแข็งแกร่งมาก นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงไม่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสงได้ เมื่อครั้งที่ไอแซคนิวตันอายุได้ 20 ปี เขาค้นพบความลับของแสงอาทิตย์อย่างหนึ่ง นั่นก็คือแท้จริงแล้วแสงที่เรามองเห็นไม่ได้เป็นสีขาว แต่มีหลายสีที่แทรกอยู่ในนั้น หรือก็คือสีรุ้ง และเขาก็ได้ตั้งชื่อให้มันว่าสเปกตรัม ซึ่งมีความหมายว่าภาพหรือการปรากฏในภาษาละติน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้นิวตันไม่ได้ศึกษาต่อยอดในเรื่องนี้ จึงทำให้งานวิจัยเรื่องแสงและสีถูกหยุดเอาไว้อยู่แค่นั้นเป็นเวลานานกว่า 150 ปี เมื่อมาถึงในยุคปีคริสต์ศักราชที่ 1800 ผู้สานต่องานของนิวตันในเรื่องแสงและสีนี้จึงตกเป็นของวิลเลียมเฮอร์เชล เฮอร์เชลได้ตั้งคำถามต่อแสงว่าจะยังมีความพิเศษอื่นใดอีกไหมที่ซ่อนอยู่ภายในนั้น เขาสงสัยว่าในบรรดาสีรุ้ง สีใดที่มีความร้อนมากที่สุด เพื่อทดสอบสิ่งนี้เขาได้สร้างสเปกตรัมจากแสงแดดออกมา และวางเทอร์โมมิเตอร์ตามจุดต่างๆของสีรุ้ง ผลก็คือเขาพบว่าแสงสีแดงนั้นมีอุณหภูมิที่สูงกว่าแสงสีน้ำเงิน แต่ทว่าเมื่อเขามองไปที่เทอร์โมมิเตอร์อีกแท่งหนึ่งที่ตั้งใจเพียงแค่ว่าใช้วัดอุณหภูมิห้อง เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อได้เห็นอุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์แท่งนั้น สูงกว่าแท่งที่โดนแสงสีแดงเสียอีก เบื้องต้นจึงคิดว่าเทอร์โมมิเตอร์แท่งนั้นของเขาน่าจะพัง แต่หลังจากทดลองซ้ำๆก็พบว่าใกล้ๆกับแสงสีแดงดูเหมือนจะมีแสงอะไรบางอย่างที่หลบซ่อนอยู่ เพียงแต่เรามองไม่เห็น ซึ่งในปัจจุบันเราเรียกแสงนี้ว่าอินฟราเรดหรือรังสีใต้แดง ในขณะเดียวกันที่เฮอร์เชลค้นพบอินฟราเรดในห้องนั่งเล่นของเขา ก็มีเด็กหนุ่มที่ชื่อโยเซฟ ฟลอนโฮเฟอร์ ทาสผู้ถูกใช้งานให้ยืนกวนสารเคมีที่มีพิษ ที่ในอนาคตเขากำลังจะค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในความลับของแสง ธาตุพลังแสง ฟลอนโฮเฟอร์เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุ 11 ปี จากนั้นเขาก็ได้ฝากตัวรับใช้นายช่างใหญ่ ฟิลิปแอนทอน ไวเชลสเบอร์เกอร์ ผู้ทำธุรกิจผลิตแก้ว ตลอดเวลาที่ฟลอนโฮเฟอร์ทำงานอยู่กับไวเชลสเบอร์เกอร์ เขาถูกใช้งานอย่างหนัก ในตอนเช้าเขาต้องทำงานผลิตกระจก และตอนกลางคืนเขาต้องเฝ้าบ้านให้กับเจ้านาย และไม่ได้รับอนุญาตให้ศึกษาหรืออ่านตำราอะไรเพิ่มเติมในช่วงระหว่างพักอีกด้วย และแล้วแสงสว่างก็ส่องมายังฟลอนโฮเฟอร์ หลังจากทำงานได้ 3 ปี โรงงานทำแก้วของไวเชลสเบอร์เกอร์ก็ถล่มลงมา ฟลอนโฮเฟอร์ติดอยู่ที่ใต้ซากปรักหักพัง เมื่อเจ้าชายแม็กซิมิเลียน ผู้ที่จะเป็นราชาแห่งบาวาเรียนในอนาคต ทราบข่าวจึงตรงมาให้ความช่วยเหลือ เพราะเจ้าชายแม็กซิมิเลียนก็สนใจศาสตร์ทางด้านการทำกระจกเป็นพิเศษอยู่ด้วย เพราะถือเป็นความรู้ใหม่ในยุคนั้น เจ้าชายแม็กซิมิเลียน ดูจะเอ็นดูกับฟลอนโฮเฟอร์เป็นพิเศษ เขาจึงสั่งให้องคมนตรีของตนดูแลฟลอนโฮเฟอร์ ส่วนทางด้านนายช่างใหญ่ไวเชลสเบอร์เกอร์ก็ยังไม่ยอมให้ฟลอนโฮเฟอร์ได้เรียนหนังสือ จนในที่สุดองคมนตรีของเจ้าชายก็สามารถช่วยเหลือให้ฟลอนโฮเฟอร์ได้เข้าศึกษาที่สถาบันทัศนศาสตร์ และออกมาจากการปกครองของนายช่างใหญ่ไวเชลสเบอร์เกอร์ผู้น่าเลือดได้สำเร็จ หลังจากได้ศึกษาเล่าเรียนฟลอนโฮเฟอร์ในวัย 27 ปี ก็ได้กลายมาเป็นสุดยอดของนักออกแบบเลนส์ที่ดีที่สุดในโลกของยุคนั้น และผลที่ตามมาก็คือทำให้บาวาเรียนแซงหน้าอังกฤษในด้านการผลิตเลนส์ได้ แม้แต่ไมเคิลฟาราเดย์ที่ผลิตกระจกเหมือนกันก็ไม่อาจทัดเทียมความเก่งกาจของฟลอนโฮเฟอร์ได้เลย เรื่องราวของโยเซฟฟลอนโฮเฟอร์เป็นการยืนยันว่าคนเรานั้นเมื่อได้รับโอกาสให้ศึกษา ก็สามารถทำให้คนผู้นั้นพัฒนาต่อไปได้อีกมาก ฟลอนโฮเฟอร์ไม่ได้แค่พัฒนาเลนส์แก้วเท่านั้น แต่เขายังได้ทำการทดลองที่สำคัญที่ทำให้รู้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็นและมันสำคัญมาก ซึ่งมันซ่อนอยู่ในแสง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในแสง เราต่างรู้กันว่าแสงประกอบไปด้วยสีต่างๆ สีม่วง น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม และสีแดง ตามลำดับ นี่คือสิ่งที่ไอแซค นิวตันค้นพบ และเขาเรียกมันว่าสเปกตรัม โดยทั่วไปแล้วเราสามารถมองเห็นสีเหล่านี้ได้ในปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำ แสงกับเสียงมีคุณสมบัติที่คล้ายกัน โดยเสียงนั้นจะเปลี่ยนไปตามความถี่ ยกตัวอย่างเช่น ขลุ่ย แม้ว่าจะเป็นเพียงเครื่องเป่า แต่ก็สามารถไล่ลำดับตัวโน้ตดนตรีได้ แสงก็เช่นกัน ในแสงแดดจากดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นทุกวันนี้ ประกอบไปด้วยสีที่หลากหลายที่เดินทางมาด้วยความเร็วที่เท่ากัน และเราสามารถเห็นสีเหล่านั้นได้ด้วยการหักเหของแสงผ่านปริซึม เช่นเดียวกับปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำ เมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางอย่างปริซึม หรือละอองน้ำฝน แสงจะถูกหักเหและฉายออกมาเป็นสีต่างๆ เหมือนกับคุณสมบัติของเสียงที่กล่าวไปข้างต้น การที่แสงถูกหักเหทำให้ความถี่แตกต่างกันเช่นเดียวกับเสียง เพียงแต่เปลี่ยนจากรูปของตัวโน้ตเป็นสีต่างๆแทน ภายในปริซึมแสงจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน โดยสีม่วงจะเป็นคลื่นที่สั้นที่สุดและช้าที่สุด และสีแดงจะเป็นคลื่นที่เร็วที่สุด เมื่อความเร็วถูกเปลี่ยนแปลงทำให้สีต่างๆแยกกระจายออกจากกัน และส่งคลื่นออกไปในที่ที่แตกต่างกันเล็กน้อย จนกลายเป็นแถบสีรุ้งอย่างที่เห็น แสงและเสียงแม้จะมีคุณสมบัติบางอย่างที่คล้ายกัน แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่ โดยคลื่นเสียงจะไม่สามารถเดินทางผ่านสุญญากาศได้ เพราะเสียงนั้นต้องการสสารในการเคลื่อนที่ ส่วนแสงสามารถเคลื่อนที่ผ่านอวกาศได้ และรวดเร็วกว่าคลื่นเสียงในอากาศเป็นล้านเท่า นอกจากแสงจะเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตบนโลกของเราแล้ว โดยเฉพาะพืช แสงยังมีบทบาทต่อการวิวัฒนาการอีกด้วย ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ สีต่างๆบนกลีบดอกไม้ ดอกไม้ที่มีกลีบสีน้ำเงินนั้นจะดูดซับคลื่นแสงสีแดง ซึ่งเป็นคลื่นแสงที่ยาวที่สุด และสะท้อนคลื่นฟ้าออกมา ด้วยเหตุนั้นเองทำให้สีของกลีบดอกไม้ชนิดนั้นจึงเป็นสีน้ำเงิน สีต่างๆที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติแสดงเห็นว่าคลื่นแสงนั้นมีพลังงานมากแค่ไหน และสีที่แตกต่างกันยังส่งผลต่อความรู้สึก เพราะถูกกระตุ้นโดยการแปรผันเฉพาะความถี่จากคลื่นแสง ในปีคริสต์ศักราช 1814 ผู้สานต่องานในเรื่องแสงและสีจากไอแซคนิวตันก็คือโยเซฟ ฟลอนโฮเฟอร์ เมื่อวันหนึ่ง ฟลอนโฮเฟอร์กำลังทดลองอยู่กับแก้วปริซึมเพื่อค้นหาเลนส์ที่ดีที่สุดและมีความแม่นยำที่สุดอยู่นั้น เขาก็สงสัยว่าจะทำอย่างไรถึงจะมองเห็นสเปกตรัมได้ดียิ่งขึ้นและละเอียดขึ้น เขาจึงทำการทดลองโดยการใช้กล้องโทรทัศน์มองไปยังแสงต่างๆที่ผ่านออกมาจากปริซึม และเขาก็พบเข้าให้กับเส้นสีดำที่ปรากฏอยู่ระหว่างสี มันคือรหัสลับ รหัสลับในแสง อะไรคือสิ่งที่เขียนอยู่บนเส้นสีดำเหล่านั้นที่ฟลอนโฮเฟอร์ค้นพบ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร กว่าที่เราจะค้นพบคำตอบในเรื่องนี้ก็กินเวลากว่า 100 ปีต่อจากนั้น เส้นสีดำเหล่านั้นเกิดขึ้นเนื่องจากสีของมันถูกดูดกลืน มันเกิดขึ้นในอีกขั้นของความเป็นจริงที่เล็กกว่าโลกของเราที่ใช้ชีวิตกันอยู่นี้ มันคือโลกของอะตอม หากเราสามารถย่อตัวให้เล็กลงไปสู่ระดับอะตอมได้ เราก็จะเข้าสู่อาณาจักรของควอนตัม จากนั้นให้เราสังเกตอะตอมของไฮโดรเจน ซึ่งเป็นหนึ่งในอะตอมที่เรียบง่ายที่สุด และมีมากที่สุดในเอกภพ โดยมันประกอบไปด้วย 1 โปรตอนและ 1 อิเล็กตรอน ในความเป็นจริงของโลกควอนตัมนี้ ความรู้ทั่วไปไม่อาจใช้การได้ เช่นดูที่อิเล็กตรอนของไฮโดรเจน มันไม่ได้โคจรรอบอะตอมเป็นวงโคจรเดียวแบบนั้น แต่มันสามารถกระโดดจากวงโคจรหนึ่งไปยังอีกวงโคจรหนึ่งได้ ราวกับว่ากำลังขึ้นลิฟต์จากชั้นที่ 2 แล้วจู่ๆก็ขึ้นไปที่ชั้นที่ 4 เลย โดยที่ไม่ผ่านชั้นที่ 3 และการที่อะตอมดึงดูดอิเล็กตรอนอยู่ได้นั้นก็ไม่ใช่แรงโน้มถ่วง แต่เป็นแรงดึงดูดทางไฟฟ้า เมื่อพลังงานอิเล็กตรอนอ่อนแอลง มันจะตกลงสู่วงโคจรที่ต่ำกว่า คลื่นแสงที่มันปล่อยออกมานั้นจะกระจายออกไป และบางส่วนจะเดินทางมาไม่ถึงพวกเรา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงเกิดช่องว่างสีดำระหว่างแสง ในอีกมุมมองหนึ่ง เส้นสีดำเหล่านี้ก็คือ เงาที่ทอดออกมาจากอะตอมของไฮโดรเจนบนชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์นั่นเอง จำนวนของอิเล็กตรอนที่โคจรรอบอะตอมนั้นมีจำกัด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอะตอมแต่ละชนิดจึงมีอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เราสามารถแยกแยะอะตอมออกเป็นชนิดต่างๆได้ ดังนั้นหากดาวฤกษ์มีธาตุเหล็กหรือออกซิเจนเป็นจำนวนมาก เราก็จะเห็นมันเป็นเส้นสีดำที่ประกอบขึ้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะภายในสเปกตรัม การค้นพบของฟรอนโฮเฟอร์ทำให้เราสามารถตรวจสอบองค์ประกอบพื้นฐานของดาวฤกษ์ต่างๆได้ จากการตรวจสอบสเปกตรัมของดาวดวงนั้นๆ แต่เมื่อฟรอนโฮเฟอร์อายุได้ 39 ปี เขาก็ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ในขณะนั้น ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการสัมผัสสารเคมีที่เป็นพิษมาตั้งแต่เด็กขณะเป็นทาสอยู่ที่โรงผลิตแก้ว เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอัจฉริยะคนต่อมาจะมาจากไหน หากฟรอนโฮเฟอร์เสียชีวิตจากโรงงานถล่ม หรือไม่ได้รับความเมตตาจากแม็กซิมิเลียน เขาก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงเมืองบาวาเรีย จากเมืองที่ซบเซาจนกลายเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีการทำเลนส์นี้ได้ ในขณะที่ฟรอนโฮเฟอร์กำลังนอนรอเพื่อจากไป รัฐบาลเองก็พยายามอย่างยิ่งเพื่อปกป้องความรู้ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีชั้นสูงนี้ และเก็บความลับนี้เอาไว้เป็นเวลานานกว่า 100 ปี ถึงแม้เรื่องนั้นฟรอนโฮเฟอร์จะไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการเก็บความรู้เอาไว้เป็นความลับ แต่ด้วยศาสตร์ทำแก้วที่เขาได้ศึกษาที่โบสถ์เมเนดิกเมนนักบวชในยุคแรกก็พร้อมใจกันให้คำสาบานว่าจะเก็บความรู้นี้เอาไว้เป็นความลับระดับรัฐ เพื่อไม่ให้ข้อมูลล้ำค่านี้รั่วไหลสู่ประเทศอื่น อย่างไรก็ตามสำหรับการค้นพบเส้นสีดำในสเปกตรัมนี้ ฟลอนโฮเฟอร์ก็ได้ตีพิมพ์สิ่งที่เขารู้ออกมา เพราะเขารู้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นต้องเปิดเผยเพื่อได้รับการต่อยอดและพัฒนา และความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติเป็นของคนทั้งโลก ไม่ใช่แค่รัฐใดรัฐหนึ่ง หรือประเทศใดประเทศหนึ่ง ฟลอนโฮเฟอร์ไม่ได้แค่ทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าในดวงดาวที่อยู่ห่างไกลออกไปก็ยังประกอบไปด้วยธาตุที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ หรือกาแล็กซี่ เขาทำให้เรารู้ว่ามีอะไรอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกอื่น และกาแล็กซี่ต่างๆที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายล้านปีแสง เส้นสเปกตรัมเหล่านี้ไม่เพียงแต่เผยเห็นถึงส่วนประกอบของวัตถุที่อยู่ห่างไกลเท่านั้น แต่ยังทำให้รู้ว่าพวกมันเข้ามาหรือห่างออกไปจากเรา ซึ่งนั่นทำให้รู้ว่าเอกภพกำลังขยายตัวอยู่อย่างไร แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสเปกโทรสโคปีก็คือการค้นพบสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เอกภพเป็นที่ซ่อนตัวอยู่ของสสารมืดที่มีมวลมากกว่าเอกภพที่เราคุ้นเคยถึง 6 เท่า มันประกอบด้วยสสารลึกลับอะไรบางอย่างที่ไม่ปล่อยแสง ไม่สะท้อนแสง หรือดูดกลืนแสงชนิดใดเลย พวกเรารู้แค่ว่ามันอยู่ที่นั่น เพราะมันมีความโน้มถ่วงที่สามารถดึงเอาดาวฤกษ์ต่างๆมารวมกันเป็นกาแล็กซี่อยู่ได้ ยังมีแสงอีกหลายชนิดที่เกินกว่าที่ดวงตาของมนุษย์จะมองเห็นได้ ยกตัวอย่างเช่นแสงอินฟราเรด คลื่นแสง X คลื่นแสงวิทยุ หรือรังสีแกมมา ตัวอย่างเหล่านี้คือการมองแสงในแบบเดียวกันด้วยวิธีที่แตกต่างกัน แสงได้เปิดเผยเห็นถึงวัตถุและปรากฏการณ์ต่างๆที่ต่างกันในเอกภพ ยกตัวอย่างเช่น คลื่นแสงแกมมา หากเรามองเห็นมันได้เราก็จะเห็นการระเบิดเล็กๆ เกิดขึ้นทั่วทั้งกาแล็กซี แต่ถ้าเรามองเห็นแสงไมโครเวฟ พวกเราก็กำลังมองย้อนกลับไปที่ต้นกำเนิดของเอกภพ